ชาวจังหวัดอุบลราชธานีแห่ต่อแถวเข้าคิวรอบศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาอุบลราชธานีเพื่อซื้อขนมปังแบรนด์ดัง Little C ที่มาพร้อมกับจุดเด่นที่น่าสนใจคือไม่ใส่สารกันบูดใดๆทั้งสิ้น ได้รับการตอบรับดีเกินคาดสำหรับ Little C ขนมปังไส้ครีมนมสดเจ้าดังจากเมืองกรุงที่สัญจรมาเปิดร้านชั่วคราวที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาอุบลราชธานีโดยประชาชนแห่ต่อคิวยาวเหยียดเพื่อจะได้ชิมรสชาติแม้จะต้องยืนรอเป็นเวลานานหลายคนบอกว่าคุ้มค่าเพราะหาทานยากรสชาติอร่อยและในจังหวัดอุบลราชธานียังไม่มีสาขามาเปิดทั้งนี้ Little C จะยังขายอยู่จนถึงวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ลานกิจกรรมชั้นหนึ่ง ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาอุบลราชธานีด้านมาตรการการป้องกันการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า นายธนพัฒน์ วงศ์ประเสริฐ ผู้จัดการทั่วไป ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาอุบลราชธานีเปิดเผยว่าทางศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาอุบลราชธานีได้จัดเจ้าหน้าที่ดูแลป้องกันการแพร่เชื้อโควิดให้เข้มงวดมากขึ้นทั้งในเรื่องการเว้นระยะห่าง การสแกนไทยชนะ และการใช้แอลกอฮอล์ในการล้างมือ โดยมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลและกำชับตลอดเส้นทาง นอกจากกระแสตอบรับจะดีแล้ว Little C ยังสามารถสร้างรายได้ให้กับชาวจังหวัดอุบลราชธานีได้เป็นอย่างดีสำหรับคนที่รับหิ้วรายได้ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท หรืออาจมากกว่านั้น ซึ่งขึ้นอยู่กับผู้หิ้วและลูกค้าด้วย
มาตรการวันนี้นะเนื่องจากว่าเราเป็นกระแสตอบรับที่ดีมากของ จังหวัดอุบลนะครับแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับสำหรับ งานขายของ Little C นะครับก็ลูกค้าให้ความตอบรับมากนะครับโดยที่เกินความคาดหวังจริงๆนะครับแล้วก็มีการปรับ ในช่วงวันแรกเนี่ยอาจจะดู ก็ตกใจว่ามาเยอะมากนะครับการจัดระเบียบหรือว่าอะไรต่างๆก็ยังไม่ทันการนะในแต่ละวันวันที่หนึ่งวันที่สองเราก็พยายามปรับปรับรูปแบบนะครับเพื่อตอบรับตามมาตรการนะฮะของการเข้มงวดในเรื่องของมาตรการที่ป้องกันการแพร่กระจายของโควิดนะครับปรับมาจนถึงวันล่าสุดเนี่ยนะฮะเราเริ่มมีการแจกบัตรคิวนะฮะบัตรคิว ถึง ถึงห้ารอบด้วยกันนะฮะแต่ละรอบก็มี แปดสิบคิวนะครับโดยที่เรากำหนดระยะเวลานะครับจะคิว เอ หนึ่ง ถึง เอ แปดสิบ เนี่ยเป็นช่วงตั้งแต่เวลา ห้างเปิดนะฮะจนถึงเวลาเที่ยงนะฮะแล้วคิวที่สองอย่างภาพที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยเป็นอยู่ที่คิวที่สองอยู่นะฮะก็เป็น บี หนึ่ง ถึง บี แปดสิบ นะฮะตั้งแต่เที่ยงนะฮะจนถึงบ่ายสองโมงนะฮะและหลังจากนั้น ในรอบที่สามนะครับเป็นรอบ ซี หนึ่ง ถึง ซี แปดสิบ อีกแปดสิบ คิวเนี่ยนะฮะก็จะเริ่มที่เวลาบ่ายสองโมงครึ่งนะฮะจนถึงสี่โมงครึ่งนะฮะแล้วก็ไปรอบที่สี่นะฮะก็เป็นรอบ รอบ E A B C D นะฮะ E นะครับ ก็ถัดไปนะจนถึงรอบสุดท้ายเราจะจบลงที่เวลา สองทุ่มครึ่งนะฮะสองทุ่มครึ่งนะครับ ก็จะจบในเวลา สี่ร้อย คิวนะฮะทั้งหมดจะเป็น สี่ร้อยยี่คิว ห้า สี่ร้อย คิว ในเวลา ห้ารอบนะครับ เราก็จะมีการปล่อยนะเพื่อที่ปล่อยช่วงว่างระยะห่างนะครับโดยในร้านเราก็จะมีการจัดระยะห่างมีเส้นแบ่งระยะห่างระหว่างรอคิวอยู่ก็วันนี้ถือว่าเป็นคิวที่รวดเร็วแล้วก็ได้ดีอยู่จากรอบแรกเราจบไปเนี่ยเรามีเวลาว่างเหลือหนึ่งชั่วโมงนะฮะก็ทำให้ทางสต็อกนะฮะมีการจัดเตรียมเพื่อจะต้อนรับในคิวถัดไปก็ทำให้แต่ละรอบคิวเนี่ยทำเวลาได้ดียิ่งขึ้นก็ลดความแออัดได้ดีอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็การในมาตรการต่างๆเนี่ยก่อนเข้าห้างนะฮะก็อยากให้คุณลูกค้านะครับเกิดความมั่นใจว่าเรามีการคัดกรองตั้งแต่เวลาเข้าแล้วนะฮะเวลาเข้าห้างก็เราก็จะมีเครื่องสแกนวัดอุณหภูมินะครับมีเจลล้างมือนะครับแล้วก็รักษาระยะห่างเป็นมาตรการตามที่เห็นนะครับที่สำคัญที่สุดหน้ากากอนามัยนะครับต้องสวมใส่อยู่ตลอดเวลานะครับเราก็ให้ใส่เข้ามาแต่วันเมื่อสองวันที่แล้วเริ่มรวมถึงวันนี้เมื่อก่อนเนี่ยถ้าวันแรกเรายังให้มารอคิวด้านในนะครับเราคิดว่าถ้าอยู่ภายในเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นอากาศที่เป็นแอร์คงจะไม่ปลอดภัยแน่นะครับเราก็เลยไปปรับกลยุทธ์ว่าต้องไปรอคิวทางด้านนอกนะฮะนั่นเป็น Open Door นะฮะก็ลดความเสี่ยงในการแพร่กระจายได้มากยิ่งขึ้นในอากาศร้อนๆนะครับก็เลยทำพยายามปรับกลยุทธ์เข้ามาเรื่อยๆจนถึงวันล่าสุดนี้ครับ ครับก็ในการสร้างรายได้เนี่ยจากได้ที่พูดคุยกับ คุณลูกค้าหรือผู้ที่เข้ามาออเดอร์นะฮะได้พูดคุยก็ได้รับ ข้อมูลว่า หลายๆรายนะครับที่เข้ามาเนี่ยเขามีการรับรับหิ้วนะฮะรับหิ้วสินค้า นะครับมาหิ้วครั้งหนึ่งก็คือว่าจากหนึ่งคิวที่เขาได้เนี่ยเขาจะได้ค่าจ้างหิ้วเนี่ยห้าร้อย ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะฮะ ในในเซตของเขาก็จะเป็นแบบเหมือน อ่ายี่สิบถุง นะยี่สิบถุงถ้าเป็นกล่องก็สิบกล่อง นะเขาจะมีแล้วแต่ขนาดของเขาฮะเขาจะเป็นเซตนะฮะในในการหิ้วในแต่ละครั้งสรุปว่าเขาก็จะมีรายได้ประมาณห้าร้อยถึง ถึงพันนะฮะส่วนรายย่อยที่มาหิ้วแล้วไปขายเองจากต้นทุนร้อยหนึ่งเขาขายร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบเขาก็จะมีรายได้เฉลี่ยเนี่ยต่อครั้งต่อรอบของเขาเนี่ยประมาณนี่แหละฮะห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนี่ก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับชาวจังหวัดอุบลแล้วก็ชาวจังหวัดใกล้เคียงที่อยู่อยู่นอกๆเมืองเนี่ยเขาไม่มีโอกาสที่จะได้ชิมลิ้มรสของขนมปัง Little C ตัวนี้เขาก็รับตัวนี้ไปขายตามจังหวัดใกล้เคียงจังหวัดรอบๆของจังหวัดอุบลของเรานะครับ
สำหรับจุดเด่นของขนมปัง Little C คือไม่ใส่สารกันบูดใดๆทั้งสิ้น ถ้าซื้อกลับบ้านต้องรีบนำเข้าตู้เย็นภายใน สามถึงสี่ ชั่วโมง ไม่สามารถวางไว้ข้างนอกได้ ส่วนการเก็บรักษาไว้ในตู้เย็น จะต้องทานให้หมดภายในประมาณ สาม วัน ถ้าใครสนใจอยากลิ้มลองขนมปังรสเด็ดของแบรนด์นี้แนะนำให้เข้าไปดูใน Facebook ของ Little C ทางแบรนด์จะมาแจ้งข้อมูลของการไปติดตั้งบูธขายสินค้า ซึ่งจะหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ใครอยากรู้ว่าจะตามไปซื้อที่ไหน ก็ต้องเข้าไปติดตามกันเองค่ะ
ได้เหรอ ได้สิ เชิญค่ะ มีคุณมากๆเลยค่ะ เราห่วงใยคุณนะเราบอกเลย